สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอาน้องหนูที่รักและเคารพทุกท่านครับมื้อนี้ มีเมนูก้อยหอยมานำเสนอครับ ได้หอยมาครับมื้อนี้ คั้นเกลือก่อนครับแล้วจึงไปต้ม จิ้มหัวตาอ่อนเรียบร้อยแล้วครับ คั้นเกลือเอาขี้ตมเอาขี้เยื่อร้อนร้อนก่อนครับ เราก็ไปต้มอีกบัดนี้ก็ดี เราจะมาก้อยครับแล้วก้อยส้มๆแซ่บๆเลยครับมื้อนี้ มื้อนี้แซ่บๆครับมื้อนี้ คั้นเกลือล้างน้ำออกสะอาดครับมื้อนี้นะ น้ำใสแล้วครับ แล้วก็ไปต้มใส่น้ำร้อนครับมื้อนี้ นะครับน้ำร้อนแล้วครับวันนี้ ต้มหอยเห่าครับวันนี้ก็ ต้มจะสุกเด้อครับเด้อเฮ็ดสุกคักๆครับ อันนี้ครับ ขั้นตอนการปรุงครับซื้อผักหอมโบหอมป้อมผักเถิมครับ ข้าวโคแจ่วโคครับ วันนี้ก็ใส่น้ำปลาจักหน่อย ซูโน่ก็ใส่น้ำหลังครับจักหน่อยครับ อย่าเสิร์ฟอย่าฟ้าวเสิร์ฟหลายครับน้ำปลานี่มันเค็มเพราะตอนเราต้มเราต้มเสื้ออัน เสื้อเกลืออยู่ครับ เสื้อแป้งมันเสื้อซูโน่จักหน่อยครับนี่มีต้องเสื้อหลายครับพอได้รสชาติ ก็คนเลยครับวันนี้ มันบีบมะนาวก็ เพื่อจะเสื้อก็เสื้อครับแต่ผมเราไปหามาส้มมาเสื้อครับวันนี้นะ หามาส้มไม่ได้ก็จะเสื้อมะนาวละ แต่ว่ากันไหม มามาเลยครับเด้อมื้อนี้นี่แซ่บๆครับมื้อนี้นะ มาครับเอาผสมไปเสื้อกันก้อยหอยครับพี่น้อง เอา มาเสื้อผสมผมเลยครับแบบนี้ได้ สดแม่มันนะเสื้อ